สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แซนแฉซ้ำบังแจ็คพยายามติดต่อส่งข้อความด่วนโต้ปมลุงเล่าเป็นฉาก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิสาพัฒน์หรือแซนมโนมัยรัตน์อายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา พร้อมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ตามคำสั่งของอัยการจังหวัดนนทบุรีให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาในคดีทั้ง หก คน เกี่ยวกับพฤติการให้มีความชัดเจน โดยแซนวิสาพัฒน์ปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้ติดโควิดตามที่มีข่าวออกไป ก่อนจะขอตัวขึ้นไปพบพนักงานสอบสวนตามที่ได้นัดหมายไว้หลังจากให้ปากคำประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแซนวิสาพัฒน์ได้กล่าวว่าตนไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาใดๆเพิ่มเติมเพียงแต่เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนเท่านั้นซึ่งตนยังคงยืนยันคำให้การเดิมทุกอย่างและขอปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดและในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ตนจะเดินทางไปร่วมงานศพของแตงโมด้วยโดยได้พูดคุยและขออนุญาตกับคุณแม่ไปแล้วแม่ก็อนุญาตให้ตนไปร่วมงานได้ส่วนคนอื่นๆบนเรือจะไปร่วมงานด้วยหรือไม่นั้นตนไม่ทราบเพราะไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้แซนวิสาพัฒน์กล่าวต่อว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมาตนได้รับเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาหาตนพร้อมระบุชื่อว่าแจ็คโดยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยชัดจึงวางสายทิ้งไปเพราะไม่รู้จักบุคคลชื่อนี้จากนั้นก็มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้โทรเข้ามาหาตนวันละ สี่ถึงห้า ครั้งทุกวันซึ่งตนก็ไม่รับสายก่อนมีข้อความจากเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าวส่งมาว่าเป็นเรื่องด่วนนะครับรบกวนรับสายหน่อยซึ่งตนไม่รู้วัตถุประสงค์ว่าเขาต้องการอะไรและตนไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องคุยด้วยแซนวิสาพัฒน์กล่าวอีกว่าส่วนเรื่องที่ลุงคนหนึ่งพูดเป็นฉากๆว่ามีการใช้มีดกรีดขาบนเรือรอให้เลือดออกแล้วค่อยนำร่างโยนน้ำนั้นใครจะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไงถ้าเป็นเรื่องจริงคงเป็นลมตกน้ำกันไปแล้วเพราะแค่ตนเห็นเลือดก็จะเป็นลมแล้วเรื่องที่พูดกันมามันเป็นหนังแต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะไปทำอะไรกับใครได้ง่ายดายแบบนั้นแซนกล่าวว่าสังคมต้องคิดดูกันนิดเนิงอย่าไปเชื่อตามที่เขาบอกมาทั้งหมดทุกคนคบเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบปีใครจะปล่อยให้เพื่อนถูกทำร้ายถูกกรีดขาแล้วนั่งดูเลือดออกแบบนั้นมันโหดร้ายเกินไปตนอยากถามคนที่คิดเรื่องนี้ว่าเขามีปัญหาหรือปมอะไรในใจหรือเปล่าจึงคิดได้ขนาดนี้เพราะคนอื่นเขาคิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ